ออกเดินนะครับวันแรกครับผม วันนี้
พี่ปั๊บในที่หมุนอะไร
สาธุเด้อสวัสดีมาเด้อเนี่ย
กันจะปล่อยอยู่นะ นี่จะกูโง่
ประกำ นครลาวสวัสดีมา อนุรักษ์ลองเด้อ ยอดเตจะปาจะเขาจะดงจะนองเขาเมืองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้
บ้าน20 หลังในกระเดียนละสมซาเด้อ
โอ้นี่
บุญเรืออะไรเจียงเรื่องไงออกไงซ้ำไงออกไม่ไงนี่
ตรงมัน ก่อนเยอะไปบันเตด้วยเนี่ยถ้าพุ่นนี่ผมก็ได้นะ
ไงออกไม่ได้ไงนี่
ทางงานอะไรเดี๋ยวเจียงเจียงเจียงหุดเด้อกันเนี่ยไงออกไม่ไงวางไงซ้ำไงเนี่ย คุมรักษาเทวดาคุ้มครองเด้
ตลอดปลอดภัย ตลอดเสียต้นแม่ดูแลคุ้มครองเอ้ย
องาเอ้ย เจ้างามเจ้าหอยมาเคเอา
เด้อหนูเท่าเอ้ยเนี่ยจะปลาจะเขาจะดงจะนองคลองมึงเด้อแต่ดินในกุคุบดินพืชอะเพาะสาพืชแล้วมันไหนก็ดินรับรองทราบเด้อ
เด้อเนี่ยนางธรณีที่ภูมิมันเนี่ยนี่ หอยนำวันนางควันนางเจ้าเด้อเนี่ยไปบันเตเด้อเนี่ย
มาเป็นกำลังเจ้าเด้อบนเรียนเจียงเด้อตรปลอดภัยต้นเสียต้นแดงคลองเสืออะไรมีให้งานเด้อ
นี่ก็เพาะจุตัวนี้ก็ได้ตัวให้ก็ได้ บ้านสิบหลัง
รับงานเราเดินลงในช่วงกุมภามีนาเนี่ยสมซาเด้อ
ผมประกำหัวทุบดิน
โจหอยมาเนี่ยเฮ้ยหนูเท่าเอ้ยหนูกอนลาวเอ้ยงวดลง
กำหัวมันเจ้าให้มันเนี่ยโอ้ย แต่ดิน
มาแถวมาหมักมามาส่งมามิ้วมาเธอมาเจียงกับเรือเจียงผู้เนี่ยผู้จ่าผู้ใดเอ้ย
นะ เฮ้ย เอาไอ้
บุญเลิกบุญชัยบุญเรียนอะไรเจียงเราเด้อสมซาคุ้มครอง
พรก่อนเจ้า มาสุกกับมาไทย รอกันดิเพลงใจเนาะเด
สาธุเด้อ้
อ
ว่าอันขึ้นที่เราบอก
อ่ะจับ
ทีมบิดทีมมากันแล้ว
นี่ก็คือ
ดูเลย
ที่นี่เป็นการข้าวผมคิด
สาธุเด้อวันจันทร์มา
เอา
เอ้ยขึ้นห่อ ขึ้นบ่ตามไปก่อน หอยตัวคือเรา
ฮะ
หอยตัวคืออะไร
หอยที่
หอยตัวจะไอ้แบบโจเนาะ
ยกบุญยก
เดี๋ยวกินให้บุญนะเนาะ
เดี๋ยวเค็มก้อยนะ
บุญอยากกิน อยากไปเดือดเลย ตาได้ดิ
โอ้ บอกคุยกับตามมือ
บ่แม่นตะพุ่นบ่ปามตะมือพุ่นพุ่นบ่แต่หลายๆมือพุ่นบ่
ไหน
ที่ว่าตัวมันหก คอม
บอกผมว่ามันเป็นห้อยมาอีกดีนะ
โอ้เกิดห้อยไม้อีก
เพราะตอนแรกมันแตกเสมอดิ
เอา โอ้ย
เย็ด ซึ่งไอ้ซูมนั่นเลยเนาะ
ถอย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 เออจังหวะนี้ถอยถอย ลง ยืน หยุดปุ๊บเออ ตามใจดิ
ไม่ค่อยขึ้น
เอา เดินออกข้างหลังบ่พอ
ยังไงก็ไป
ได้หมด
แบบหาหลุด
แองเลยเฮ้ยเลิกทำ แม่ดุง เนาะ
ร้อย
เผาบุญกว่าแล้วทำจะพอกลัวกว่ากู
เออจะพอกว่า มัดที่นั่งด้วยนะ
ไอ้คุณสัตว์หรือว่าไหม
ฮะ
คุณสัตว์กวับนะเพราะมัน หาเรื่องสมุทรปราการรอบนี้
เคยอยู่ได้
การได้เบื่อกล้ำเนาะ เอออย่างมันกำยอมลงหน่อย โดยเพียง
นี่งาน ไปงานแต่งไอทีเบื่ออะไรอะไรดี
คุณพุทธเจ้าก็ต้องอย่างไรก็ไปส่งที่วะ
คุยกันทำไมมันก็ไปตัวละการไปเลย
ต่อในหลวงพ่อ
นั่นก็ว่าบ่ให้เว้าเนาะ
โยมให้บอกตอนนั้นโอ้หอบผู้หลาย
เอาก็ บ่ได้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวออกเดินนะครับผม ขึ้นขี่ได้แล้วนะครับ
แต่ผมพาจักนะจุด
ก็จะรัดสายรัดก่อนนะครับเนาะ save
อันนี้ตายไว้
เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ไม่จ่อยที่หลอก
ครับเพื่อความปลอดภัย save
เขาวางมาก็หมดเลย
ก็เลย ต้องรัดก่อนนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับ
ขนาดไป โอ้เลยให้ดูดีกว่าเลยเป็นไปไม่เชื่อแต่ ปืนแต่ละเหตุการณ์พูดนะ ต้องเชื่อนะ
เรา save ช้างเราก็ต้อง
รอบนี้มันเป็นงาน
save ควาญนะครับผม
เปิดสาย
ลึงไอ้ล่ะไม่เอ้ยไปดึงห้อยเลย ไปดึงเชือกเชือกนี่หันเชือกห้อยแล้วนี่
โอ้สวย
เออคุณดึงเชือกก็ ยอมคนละ
อาคนนึงก็ไปอันนี้นะ ลง
แต่งานนี่ก็คนที่เรื่องงานอะไร งานต้อง คนที่เลย
โอเค
มีนาเรื่องงานเดิมก็มีนะงานคู่ งานคู่เลย
กินน้ำก่อนนะครับ
พูดอย่างนี้ ไม่ที่ไม่ดีนะ เดี๋ยวยังไงดี เขาก็ไม่ไปบิลองดิ
กินกี่เรื่อยจ้าสมจ้ามาตรงนี้ยืมเนี่ยยืมมา รักมาไป ปอกเด้งเรื่องลืมไม่เห็นมันปอกเด้ง นี่มันเหมือนกัน ลึกมันเนี่ยจะบุดรอเนี่ย
ตายเขานานาขึ้น
ได้มาขึ้น
ขึ้น
ทำเหลือขึ้นนะครับ
ก็ออกเดินนะครับผมเช็คความพร้อมนะครับ เช็คความพร้อมของช้างนะครับผม หลังจากหายตกมันแล้วควานช้างก็จะพาช้างออกเดินนะครับเช็คความพร้อมของช้าง นะครับ เวลาออกงานก็จะได้มีความมั่นใจนะครับผม
พ่อเขาให้เดินไกลไหม
ไม่รู้ก็เดินไปแหละไปรอบเก่านั่นแหละรอบที่วันนั้นอ่ะ
อ๋อ
พอดีเลย
เออ
ไม่รู้ เดินแป๊บเดียวแหละวัยรุ่นเนาะขายาวๆ นี่ฮะ ถือว่านิ่งอยู่นะครับผม
ครับหน่อยเร็ว ครับบน ดูเสียง เสียง
อืม โอเคครับ โอเค
เอา
คุยกันรู้เรื่องอยู่นะครับผม ไปต่อ
เอาไง เอา ไม่กินอะไรเลยวะ
อืม
เออ
อืม ก็มาถึงวงเวียนพระครูประกรรมแล้วนะครับผม มาดูช้าง มาดูช้างปั้น เช็คระบบความพร้อมกันนะครับ ไหว้พระครูประกรรมด้วยนะครับผม ขอเด้อพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ให้คำให้คูณอยู่เย็นเป็นสุขนะครับพายงามนะครับผม
บุญ ครับเสียงไง เสียง
ตกมันแล้วนะครับพายงามวันนี้ก็ มาไหว้พระครูประกรรมนะครับ บนสูงหน่อยจิ <laughs> บนสูงหน่อย
บุญ
เล่นลูกช้างข้างล่างแล้ว โอเค มาเลยครับ ไปยาวไปแกนก้อนตะเกียงน้ำแล้วกัน ถือว่านิ่ง
เดินลัดไปทางนี้เล่น
ฮะเขาบอก
นี่เดินลัดทางนี้
เดินไปทางนู้น
ใช่ป่ะ
เออ ทาง
ไปทางมันนายุทธนะเรือนทอง
เออ ทางไปเลย มาแล้วนะครับผม เดินรอบใหญ่มาแล้วพายงาม ประมาณ 2-3 กิโลได้ครับ เช็คระบบ ก็มาอาบน้ำนะครับทีนี้
นะ
เฮ้ย
ต่อไปก็จะเป็นการอาบน้ำ อาบน้ำถูตัว
โอ้ กลับไปเนี่ยเรากลับมา พอเลย โอ้ ไปจริงเลย บุญหวังบุญมาดู เดี๋ยวคุณให้บุญแล้วเสียเราดู เข้าหาไป
ถูจังได้แต่กินอ้อยแล้ว อาบน้ำอาบน้ำ คันโอ้สายจังสิ เนื้อหนังถึงบ่คันดอก ตัวน้อยๆเอาวะนี่ กำลัง สวยๆเลยนี่ แต่หอบสับปะรดมา
โอ้ย เอ้ยมันไม่ใช่ได้ เออ
สัญญาอยู่ผมฟัง ว่าแหลมเลยว่ะ
เข้าหลักเข้าหลักเข้าหลัก
ลุง
อาบน้ำแล้วก็เข้าหลักนะครับผม เสบียงมาด้วย อ๋อ
มันเต้นเยอะกลองจริง
ไม่เราติดกลองแม่แล้วไม่เราจะเต้นนะ แกน่าจะพง
นลง นลง มีงานได้ไหม
เอ้า
โอ้ยชิมรสในเฮ้ยโผล่
ฮะ
ไอชิมรสในเฮ้ยโผล่
คน คอยสัมผัสตรงนี้ ก็คนมีจบดีกว่า ไงบ้างกันเวลาได้บ่
แอนอยู่ทันจีเสียงเลย
ลาเจียท่านบุญสัตว์ดอกโพตะเมืองไซไหมเนาะ
แอน
เป็นงานช่วง ต้นเดือนหน่อยแต่โจ เฮ้ยบิดลงว่า
มาใกล้เทินเนาะงา
ทัน
<laughs>
จอหอยแล้วว่า แต่ตะกวางไปเรา
ลองว่า
เวลาจูเลียนชีมันเองเอกลอยเจอตะกอน
ครับ ตอนนี้ก็วันแรกของการปลดโซ่เดินนะครับผม งามๆนะครับ ก็คงจะโอเคนะครับผม ที่สมุทรปราการเนาะ ครับ แต่ก่อนที่จะไปสมุทรปราการก็ไปเจอกันที่หนองแต้ก่อนครับอ่ะทีมงานเข้ามาปาล์มเข้ามา
น้องแต้นอนสาย
เออ
ชุมพลบุรี
ทีมงาน
เมื่อไง ครับผม วันนี้ก็วันแรกของการเดินเนาะอาบน้ำ ขัดผิวขัดตัวครับ ก็คงจะได้เจอกันนะครับที่สมุทรปราการนะครับผม สมุทรปราการ แต่ก่อนที่จะไปสมุทรปราการก็เจอกันที่หนองแต้ชุมพลบุรีก่อนนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ในช่องอะไรครับ
FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
ครับ บ๊ายบาย
พูดว่านักเรียนนะเลิกเสือ